อยู่กับบังโอซอยจุนะครับผม วันนี้เราก็จะไปทำบุญครับท่าโตมนะครับดูครับมีแต่125สวยๆนะครับมาเลยครับผมนี่ก็คือรถเถ้าแก่อาร์ตนะครับผม
อันนี้ เถ้าแก่อาร์ตนะเถ้าแก่
นี่เถ้าแก่อาร์ตนะครับ ลูกไม่โตครับ แค่นั่งสวนนะครับผม
<laughs>
ตัวนี้
อ่ะ
รถบังเอนะครับเดิมๆครับรถขนปุ๋ยครับผมรถขนปุ๋ยไปนาครับ
เออ รถคุณปุ๋ย อ่า
นี่ตัวนี้รถตะกอฟนะครับ มาใหม่ครับผม เจอกันครับ
ส่งงานบุญครับ เจอกันครับ ได้หมูครับ ทีมนี้
มีแต่125ครับผม
แก๊งนิดชินนะ
ครับผมเกงนี้ชินครับ
ก๊อป เกรดเอก็พอละแก๊งเรา ไม่งบน้อยนะแก๊งเรางบน้อย
นี่ตัวนี้รถบังต้นนะครับผม
อันนี้ ก๊อปทั้งคันนะ <laughs> ไหลเทียมรถบางต้นเองนะ
ขวัญใจอะไหล่เทียม
ขวัญใจอะไหล่เทียม
เป็นรุ่นลาซาด้านะ
ช่วงนี้เงินหายากใช้สอยอย่างประหยัดเขาบอก วัยรุ่นลาซาด้านะ อันนี้เป็นรถของ เจ้าสำนักเองนะ รามจัดทรง ตอนนี้ช่างอาร์ตกำลังซักผ้าอยู่ อันนี้ก็เป็นรถบางหลินเจ้าของไม่ทหารอยู่ แต่เอาไปวิ่งสักหน่อยจอดนาน ไม่ดี อันนี้เจ้าของติดหีอยู่นะคันนี้นะ อยู่ไหนไม่รู้ สงสัยอยู่เมือง อันนี้ก็เป็น ช่างฝีมือประจำนะ เหลืองครับเหลือง
มุนพนามุน
หมุน อ่ะบังโอพอละแค่นี้ก่อน
ขอจบพลิก เฮ้ยตายเลยโอ้
เอานี่แล้ว
ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับผมขอบคุณครับโอ้ตายเลย